ครับ ก็สวัสดีครับ ทางช่องเสี่ยหยองรถไถ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ ทางยูทูบเสี่ยหยองรถไถ ฝากติดตาม ครับ มื้อนี้ก็มาตัดหญ้า เหลือบ่หลายครับ หญ้าใน ก็สิตัดให้มันเบิด ให้มันโป่งใหม่ ยาวหลายก็ตัดยาก คันบ่ยาวก็ตัดได้น้อย อีกประมาณสองแถวกว่าๆ แล้ว ได้แล้ว รถก็สิเต็มแล้วล่ะ คันแม่นเบิดนี่ก็สิสวดๆ พุ้นละ เสียงเคียงตัดหญ้าก็สิแฮงแหน่ หญ้ามันยาว มันได้เร่งแฮง คันเร่งบ่แฮงก็พันใบ มันเร่งจำคันเร่งนั่นล่ะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ใจให้นำเด้อ มีอย่างใดสิลงให้ฝากติดตามครับ